ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนครับที่เรียกได้ว่าตัดแนวรบบีบเขมรจนตอก ซึ่งฝั่งไทยเรารุกเต็มพิกัดครับเขมรก็รอกระเจิงทันทีพร้อมกับวิบากฮุนเซนถึงกับสั่งล้อมตาควายจำนวน สามพัน นายและก็ยังไม่มีเพียงแค่นี้ครับยังมีความเหี้ยมของเขมรที่ได้ออกมาหยอดกาวกับทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู เพื่อที่จะไม่ให้ไทยเรานั้นเก็บกู้ทุ่นระเบิดและก็ต้องบอกว่าคณะ เอ โอ ที ของอาเซียนเนี่ยถึงกับตาค้างกันเลยนะครับเพราะเขมรที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรมสิ้นดีจริงๆก็ต้องบอกเลยว่าหนักข้อเข้าทุกวันสำหรับเขมรนะครับในคลิปนี้ก็ยังจะมีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับโซนจังหวัดตราดในบริเวณบ้านชำรากด้วยเขมรก็มีการเติมกำลังขนกำลังเข้ามาเช่นเดียวกันโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนในพื้นที่บริเวณแนวชายแดนนะครับเรียกว่าความตึงเครียดยังคงมีอยู่เหมือนเดิมเลยแล้วก็ต้องบอกว่าเขมรครับยังเหี้ยมมากกว่าเดิมอีกต่างหากเพราะล่าสุดนั้นทุ่นระเบิดหยอดกาวซึ่งเกือบทำร้ายฐานไทยเราเนี่ยเป็นขาที่แปดเสียแล้วเพราะล่าสุดนั้นฐานใดของเราเนี่ยเหยียบทุ่นระเบิดของกัมพูชาครับแต่ว่าเคราะห์ดีที่ระเบิดนั้นทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพครับซึ่งพอเรามาตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่าเขมรนั้นมีการหยอดกาวไว้ที่ชนวนครับหวังไม่ให้ไทยเนี่ยเก็บกู้ถึงกับ เอ โอ ที เนี่ยเอ่ยปากออกมาว่าคุณโชคดีมากที่ไม่โดนครั้งนี้แต่ความโชคดีมันไม่พอจริงๆนะครับเราต้องมีการตอบโต้แบบสมน้ำสมเนื้อกันบ้างรอบนี้โชคดีแต่ว่ารอบหน้าเนี่ยมันก็ไม่แน่เหมือนกันโดยเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่บริเวณแนวชายแดนกองทัพภาคที่สองครับโดยคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนประจำประเทศไทยของเราลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อที่จะสังเกตการณ์และก็รับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงบริเวณจุดประจำการปราสาทโดนตวนโดยจุดนี้ครับเป็นจุดที่ทหารกัมพูชานั้นลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดจนทำให้กำลังพลหนึ่งนายประสบเหตุแต่ว่าเคราะห์ดีมากๆนะครับที่ทุ่นระเบิดนั้นไม่ทำงานและก็ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพจึงไม่ได้รับอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดโดยเป็นกำลังพลของเราเนี่ยทั้งเจ็ดนายครับก็ออกลาดตระเวนเข้าพื้นที่ซึ่งเป็นจุดเดิมนะที่เราเคยลาดตระเวนมาแล้วเนื่องจากมีรายงานว่ากัมพูชาลักลอบเข้ามาในพื้นที่นะครับโดยจุดเกิดเหตุเป็นบริเวณสามแยกซึ่งจุดนั้นครับทหารกัมพูชาเนี่ยจะสามารถเดินขึ้นมาใกล้กับบริเวณสามแยกนี้ได้แล้วนาทีที่เกิดเหตุพบทุ่นระเบิดนะครับก็มีทหารไทยเรานายหนึ่งเนี่ยเดินข้ามทุ่งระเบิดดังกล่าวไปแต่ว่ากำลังพลที่เดินตามเป็นนายที่สองเหยียบทุ่นระเบิดเข้าอย่างจังเลยครับจนมีเสียงดังตุ้มแล้วก็มีควันพุ่งขึ้นมาจากจุดดังกล่าวพอเกิดเหตุนี้ปั๊บเนี่ยก็เลยมีการสั่งกำลังถอยร่นออกจากพื้นที่เพื่อที่จะกลับมารายงานให้เข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วก็ตรวจสอบในวันรุ่งขึ้นพอเราเข้าตรวจสอบครับพบว่าทุ่นระเบิดเนี่ยมีทั้งหมดสี่ทุ่นแล้วเป็นทุ่นระเบิดใหม่ทั้งหมดเลยชนิด พี เอ็ม เอ็น ทู ครับที่เราเจอกันอยู่ตลอดและขณะเก็บกู้นั้นก็ยังพบว่าดินขยายการระเบิดนะครับภาษาชาวบ้านเนี่ยก็คือว่ามีการหยอดกาวเอาไว้บริเวณชนวนแล้วสิ่งนี้ครับหน่วยเก็บกู้ของไทยเราก็บอกว่าเขมรไม่ต้องการให้เราเนี่ยเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพราะหากเก็บกู้แล้วถอดชนวนออกไปเนี่ยก็เสี่ยงที่จะระเบิดคามือเลยโอ้โหอันนี้เป็น เรื่องราวที่เหี้ยมมากๆนะครับถึงขั้นผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียครับที่เป็นประธานคณะ เอ โอ ที เนี่ยออกมากล่าวเลยว่าคุณโชคดีมากเนี่ยแหละครับมันเป็นสิ่งที่เขมรนั้นมึนทึนดื้อด้านไม่ยอมจบแล้วยังทำแบบต่อเนื่องแค่นี้ก็ยังไม่พอนะครับคือมันก็ยังมีคลิปจากฝั่งของเขมรอีกแหละที่เข้ามารุกรานมาก่อกวนยั่วยุอยู่หน้าแนวรั้วลวดหนามของไทยเราซึ่งฝั่งไทยเราเนี่ยก็ไล่ให้กลับไปบอกว่ามันจบไปแล้วมันจบไปตั้งแต่ทหารไทยเราเนี่ยสูญเสียขาที่เจ็ดไปแล้วคือเราแทบจะไม่ได้คุยกับฝั่งของเขมรเลยบริเวณแนวชายแดนแต่เขมรก็ยังพยายามมายั่วยุพยายามมาเดินชิดรั้วลวดหนามของไทยเราอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานครับที่สะใจไม่แพ้กันคือล่าสุดเนี่ยฐานกัมพูชาครับที่ประจำการอยู่แนวรบพระวิหารได้เหยียบตะปูเรือใบที่ตนเองวางเอาไว้นะครับจนทะลุรองเท้าแตะซึ่งเหมือนจะตั้งใจทำเป็นกับดักเพื่อสกัดกั้นทหารไทยเราแต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเหมือนไม่ได้บอกกันเองนะครับอีกคนนึงวางอีกคนนึงเดินก็เป็นภาพออกมานั่นแหละครับกำลังนั่งทำแผลกันเลยซึ่งก็สะใจนะสะใจที่ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวสักทีกับเขมรเองรอบนี้การวางทุ่นเนี่ยจะถี่ขึ้นมากกว่าเดิมจริงๆนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับการวางทุ่นระเบิดที่เราออกมาแฉเขมรแล้วกับคณะทูต ไอ โอ ที นะครับก็มีการเดินสำรวจบริเวณแนวรั้วลวดหนามซึ่งก็อย่างที่ทราบกันครับรั้วลวดหนามของเราเนี่ยบางทีก็ชั้นเดียวบ้างบางทีก็ สามสี่ ชั้นบ้างเขมรก็มักจะลอบตัดและก็ลอบเข้ามาในจุดที่ด่านไทยเราเนี่ยไม่ได้ลาดตระเวนหรือว่าเราลาดตระเวนผ่านไปแล้วนะครับเขมรเขารู้พื้นที่เป็นอย่างดีนะเพราะทหารบ้านของเขาเนี่ยกินนอนอยู่ตรงนั้นเลยนะครับเดินลาดตระเวนอยู่ตรงนั้นก็คือเชี่ยวชาญพื้นที่กว่าฝั่งไทยเราแต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่ออกมาจากสายทหารโดยเฉพาะกับคุณวาสนานานุ่วมที่เป็นผู้สื่อข่าวสายทหารครับได้ออกมาพูดถึงเขมรว่าตอนนี้ล้อมตัวปราสาทตาควายเอาไว้แล้วกว่า สามพัน นายและทหารไทยเราเนี่ยก็ได้เพิ่มกำลังชุดคุ้มกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดหากเขมรตุกติกเนี่ยเราก็พร้อมประจันหน้าพร้อมปะทะในทันทีและก็มีการออกมาบอกด้วยครับพื้นที่เสี่ยงที่สุดหากมีการปะทะกันเนี่ยมันจะหนักหน่วงมากๆโดยก็มีการออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้กลยุทธ์ของกองทัพไทยเราจะใช้เรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นหัวหอกในการนำร่องเพื่อเข้าประชิดกัมพูชานะครับเราจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดไปนะแต่ว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะรบนะถ้าเขมรมีเปิดก่อนเนี่ยเราก็ต้องเปิดตามเราก็ต้องสวนกลับไปแต่เราจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งตอนนี้ครับมีห้าพื้นที่นำร่องที่เราทำไปแล้วเนี่ยแต่ว่ากัมพูชาก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือโดยดีแต่อย่างใดในการเก็บกู้แต่ก็ยังไม่เข้ามาขัดขวางและในปัจจุบันครับชุดเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่เข้าไปในพื้นที่เนี่ยก็มีการเพิ่มกำลังคุ้มกันไปอีกเท่านึงเลยคือเหมือนไปพร้อมปะทะกับเขมรถ้าเกิดมีการตุกติกขึ้นมาแล้วเงื่อนไขเดียวเลยที่จะมีการปะทะรอบสองครับก็คือต้องเป็นฝ่ายกัมพูชานะที่เปิดเกมใส่ไทยเราก่อนแต่ว่าเราเนี่ยจะเป็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วจะเข้าไปทุกพื้นที่เลยที่เราวางเอาไว้ทั้งหมดสิบสามพื้นที่นะครับก็ปกติเนี่ยจะเป็นหกสิบสี่พื้นที่แต่เราเอาแค่สิบสามพื้นที่ก่อนแล้วตอนนี้เขมรตอบรับพื้นที่เดียวก็คือบ้านหนองจานครับดังนั้นคุณวัฒนาเองครับก็บอกว่าจุดอ่อนไหวที่จะทำให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นเนี่ยคือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วพื้นที่ที่อาจจะหนักที่สุดนะครับก็ จะมีทั้งตาควายช่องอานม้ารวมไปถึงภูมะเขือเพราะเขมรอยากได้คืนมากๆในตอนนี้ซึ่งแต่ละเหล่าทัพของเราเนี่ยก็พร้อมหมดเลยนะครับทั้งบกอากาศน้ำแต่ก็ยังมีอีกข้อมูลหนึ่งนะครับที่มีรายงานออกมาว่าเขมรเนี่ยพร้อมรบยิ่งกว่าเราอีกในตอนนี้นะเพราะเขาก็มองว่าเราพร้อมแต่เขมรเนี่ยพร้อมมากกว่าเนื่องจากเติมกำลังเร็วและก็ทำบังเกอร์อะไรเนี่ยเขาเตรียมพร้อมเยอะมากนะครับโดยทหารเนี่ยมีการเริ่มกลับเข้าแนวแล้วมีการเพิ่มรถถังแล้วนอกจากนั้นเนี่ยอาจจะหนักกว่าเดิมก็ได้ถ้าเกิดมีการปะทะกันอีกรอบหนึ่งและก็จะนานกว่าเดิมรุนแรงกว่าเดิมด้วยซึ่งเราเองก็ต้องรอให้พร้อมที่สุดนะครับแต่เรื่องที่มันเด่นๆที่สุดเลยก็คือครั้งนี้เนี่ยทหารกัมพูชาครับนำกำลังเข้าไปอุดล้อมตาควายเยอะมากๆน่าจะประมาณ สามพัน นายได้นะครับเพราะรู้ว่าฝั่งไทยเราต้องการที่จะเอาตรงนี้คืนขณะที่อีกจุดหนึ่งก็คือภูมะเขือครับเขมรก็ต้องการจะเอาคืนเหมือนกันและก็อีกจุดหนึ่งก็คือช่องอานม้านี่คือสามจุดถ้าหากว่ามีการรบกันรอบสองเนี่ยจะรุนแรงมากๆเขมรจะจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันแต่ว่าฝั่งไทยเราเนี่ยก็มีแผนเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับแบบไหนอย่างไรคงจะต้องรอเหตุการณ์เกิดขึ้นนะแล้วเราก็ต้องเชื่อมั่นว่าหากเกิดการปะทะกันรอบสองเนี่ยเราจะเอาปราสาทตาควายคืนได้นะครับและก็จะเป็นการปะทะที่รุนแรงซึ่งทางกองทัพอากาศของเราเนี่ยก็บอกว่าไม่สนแล้วนะครับเพราะคราวนี้แตกต่างจากครั้งที่แล้วนะเนื่องจากเขมรนั้นใช้โบราณสถานเป็นฐานที่มั่นทางทหารแล้วเราเนี่ยสามารถที่จะทำลายได้เพราะเขมรผิดเงื่อนไขและก็ผิดสัญญาต่างๆมากมายที่โลกเขาทำอยู่คือเขาไม่ใช้โบราณสถานเป็นที่มั่นทางทหารนะครับแต่เขมรกลับกลายเป็นว่าใช้จุดนี้เป็นที่มั่นแทนนี่ก็เป็นการอัปเดตจากข้อมูลวงในของคุณวัฒนานานุ่วมนะครับผู้สื่อข่าวสายทหารของจริงแต่จะเป็นจริงหรือไม่นั้นเราก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าและก็สถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ฮุนเซนเล่นกันแล้วนะครับเพราะล่าสุดส่งสัญญาณครับตัดหางปล่อยวัดลอยแพสิบแปดเฉลยศึกที่ยังอยู่ในการควบคุมตัวของฝ่ายไทยเราถึงกับออกปากมาครับว่าทหารสิบแปดนายนี้เนี่ยได้เสียสละเพื่อชาติไปแล้วซึ่งจากคำพูดของฮุนเซนเองนะครับก็เหมือนจะสื่อว่าไทยไม่ต้องเอาเรื่องสิบแปดเฉลยศึกมาต่อรองเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยกัมพูชายังไงก็ไม่ยอมเพราะไม่มีประโยชน์อันใดเลยแล้วนอกจากการพูดถึงเรื่องสิบแปดเฉลยศึกครับยังมีอีกหลายเรื่องมากที่ฮุนเซนออกมาพูดนะครับทั้งเรื่องน้ำมันก็ได้ออกมาบอกกับชาวเขมรครับว่าบริษัทแม่ของสถานีบริการน้ำมันกัมพูชาเนี่ยจะมีต้นกำเนิดมาจากไทยแต่ว่าปัจจุบันนั้นปั๊มดังกล่าวไม่ได้นำเข้าน้ำมันจากประเทศไทยแล้วนะครับแต่นำเข้าจากสิงคโปร์มาเลเซียแทนดังนั้นชาวเขมรเองก็สามารถใช้บริการได้ตามปกติฮุนเซนถึงกับไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ไปเติมน้ำมันกันนะครับโอ้โหฮุนเซนกลายเป็นว่าเศรษฐกิจถดถอยครับเพราะประชาชนเขมรแบนของไทยเรา แต่สุดท้ายเนี่ยมันไปทิ่มแทงเศรษฐกิจของเขมรเองนะครับเพราะว่าไม่มีใครใช้น้ำมันเลยแต่เท่าที่เราดูเนี่ยปั๊มก็ยังเต็มเหมือนเดิมกับปั๊มไทยเรานะครับ พี ที ที ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่ฮุนเซนพูดออกมาและก็เคลื่อนไหวออกมาเนี่ยทั้งเป็นเรื่องของประเด็นศพทหารที่ส่งกลิ่นเหม็นบริเวณแนวชายแดนก็บอกว่าเป็นฝั่งไทยเรานะครับไม่ใช่ฝั่งเขมรส่วนฝั่งเขมรเนี่ยก็ได้นำไปประกอบพิธีกรรมอย่างถูกต้องแล้วโดยที่ไม่เคยปล่อยทิ้งไว้ในป่าแล้วสิ่งที่ฮุนเซนพูดออกมาก็คือจะไม่คุยกับไทยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าไทยเราคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยก็พร้อมที่จะปะทะกันเพราะไม่มีข้อต่อรองอันนี้เป็นสิ่งที่ฮุนเซนพูดออกมานะครับคือเหมือนเรียกกระแสชาตินิยมแหละจริงๆหลายๆเรื่องราวเนี่ยเข้าตัวเองหมดเลยนะที่พูดออกมาเนี่ยจากที่ข่าวฝั่งเรารายงานกับฝั่งเขมรรายงานเนี่ยมันตรงกันข้ามชัดเจนมาพูดถึงกันอีกเรื่องราวนึงครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ฝั่งไทยเราแฉเขมรยับเลยบอกว่าเขมรเนี่ยมีการกู้ระเบิดแล้วเนี่ยเอามาใช้ใหม่ซึ่งเราก็มีการเปิดหลักฐานจากมือถือทหารเขมรเองนะครับออกมาแฉพฤติกรรมของการวางทุ่นระเบิดเนี่ยทั้งการเก็บกู้ทั้งการวางเนี่ยจะเป็นการเคลื่อนย้ายไปวางอีกที่หนึ่งบอกให้โลกรู้ไปเลยนะครับว่าเขมรนั้นตบตานานาชาติตบตา ยู เอ็น ตบตาหลายตัวหลายชาติอย่าไปเชื่อโดยเด็ดขาดเพราะเราเองเนี่ยมีการวางเป้าหมายพื้นที่ไว้ทั้งหมดในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดหกสิบสี่พื้นที่นะครับแต่ว่าจะเร่งดำเนินการก่อนเนี่ยสิบสามพื้นที่โดยเฉพาะจุดที่มีมวลชนอยู่ตรงนั้นเยอะนะครับเราก็จะเร่งดำเนินการก่อนทั้งบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วและก็บ้านเนินสมบูรณ์แต่อีกหนึ่งความคืบหน้าบริเวณแนวชายแดนครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นจันทบุรีตราดนะครับเพราะล่าสุดเขมรก็มีการรายงานข่าวแบบบิดเบือนใส่ร้ายไทยเราว่าสิบแปดพฤศจิกายนหรือว่าวันนี้เนี่ยไทยเราจะโจมตีนะครับแต่เรื่องนี้เราก็ปฏิเสธออกมาแล้วว่าทางหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเนี่ยไม่มีแผนเข้าโจมตีกัมพูชาที่กล่าวอ้างมาแต่อย่างใดนะครับเขมรมีการกล่าวอ้างนะว่าเราจะเข้าโจมตีทั้งบ้านธรรมดาหรือว่าบริเวณบ้านสามหลังซึ่งสิ่งที่เขมรสร้างข่าวมานั่นเนี่ยเป็นเพียงข่าวปลอมครับที่ต้องการความชอบธรรมให้กับประเทศของตัวเองแต่สิ่งที่เราเปิดความจริงออกมาก็คือทหารไทยเนี่ยพบทุ่นระเบิดของเขมรอีกแล้วนะครับใกล้เคียงกับพื้นที่ยุทธการบ้านชำรากในฝั่งประเทศไทยของเราเองนะครับแล้วก็ได้ให้หน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยตรวจสอบก็พบว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่ พี เอ็ม เอ็น ทู อีกแล้วนะครับซึ่งเราก็ตั้งข้อสงสัยไปว่าการที่กัมพูชาเนี่ยปล่อยข่าวว่าไทยจะโจมตีนั้นมาจากเรื่องที่ทหารไทยพบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู ครับเพื่อสร้างความชอบธรรมและกลบข่าวเรื่องของการพบทุ่นระเบิดแล้วมันเข้ามาอยู่ในเขตไทยเราเนี่ยลึกประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับใกล้กับฐานสังเกตการบ้านชำรากและนอกจากนี้ครับยังพบว่ามีกำลังทหารกัมพูชาเริ่มเข้ามาก่อกวนใกล้แนวรั้วลวดหนามหีบเพลงของไทยเราอีกด้วยขณะเดียวกันนะครับก็ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกจากแหล่งข่าวความมั่นคงบอกว่าทหารกัมพูชานั้นได้เคลื่อนย้ายกำลังพลเข้าพื้นที่บ้านธรรมดาแนวชายแดนติดกับบ้านชำรากในโซนจังหวัดตราดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโซนนี้เนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันแต่ผมยังเชื่อมั่นนะว่าถ้าเกิดเขมรจะมาลุกล้ำทัพเรือเนี่ยมันแทบจะเป็นไปได้ยากมากนะครับเพราะปะทะกันรอบที่แล้ว เขมรมีการลุกล้ำมาอยู่สามสิบนาทีซึ่งนาวิกเนี่ยก็จัดการแบบเด็ดขาดสามสิบนาทีนะครับจบ game over เลยเขมรก็ไม่ได้มาอีกเหมือนจะมาตอดๆนะครับแต่ว่าเราไม่ตอดเราสวนหนักไปแบบจัดหนักจัดเต็มก็เลยเป็นเหตุผลให้ล่าถอยกลับไปแล้วรอบนี้เคลื่อนย้ายกำลังพลเข้ามาพื้นที่บ้านธมอดาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราก็ต้องติดตามสถานการณ์กันนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรแล้วเขมรจะยังดื้อด้านมึนทึนไหมเพราะตอนนี้เหมือนจะเริ่มสงครามข่าวสารอีกครั้งหนึ่งนะแล้วเป็นข่าวสารที่สร้างความชอบธรรมให้กับฝั่งของเขมรเองด้วยนะครับคือใส่ร้ายให้เราทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นทั้งการทหารทั้งการข่าวคือเราเนี่ยไม่กล้าทำครับเพราะว่าละอายใจจริงๆคือถ้าเราจะปล่อยข่าวปลอมแบบนั้นเนี่ยเราทำได้สบายเลยแต่ว่าเราไม่ทำครับเราเอาความจริงเป็นที่ตั้งแต่เขมรไม่มีอายครับคือจะพูดอะไรก็ตามฉันไม่สนใจฉันจะปล่อยข่าวแบบนี้จะทำแบบนี้ตามเกมของฉันไปเรื่องจริงเรื่องไม่จริงเนี่ยไม่รู้ไม่สนด้วยนะครับขอให้ได้เปรียบก็เอาไว้ก่อนซึ่งมันยากตรงนี้แหละครับที่เราจะต่อกรจะขับเคลื่อนสู้กับสงครามข่าวถ้าเกิดเป็นการปะทะกันเนี่ยยังไงเขมรก็ด้อยกว่าไทยเราอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสงครามข่าวเนี่ยต้องยอมรับว่าเราก็ยังไม่รวดเร็วและไม่กล้าที่จะปลอมแบบด้านๆเหมือนเขมรด้วยซึ่งสุดท้ายคงต้องติดตามและเฝ้าระวังกันต่อบริเวณพื้นที่แนวชายแดนนะครับจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันและหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
យើងទៅយើងនៅទល់មុខគ្នាយើងនិយាយគ្នាយើងយើងនៅទល់មុខគ្នាយើងនិយាយគ្នាកម្លាំងយើងទាំងសងខាងចងមិត្តភាពមានអីខុសត្រូវអីនិយាយគ្នាហើយបើសួរថាបើមិនមានមូលហេតុអីបានត្រូវមកយើងយើងនៅតមុខគ្នាយើងមិនអីនិយាយគ្នាយើងក៏ប្រឈមដាក់គ្នា។